สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ภัตตาคารที่ตามใจคนผัดขัดใจคนแดก อี พี นี้ตามที่เราได้บอกกันเมื่อปลาย อี พี ที่แล้วว่าจะทำเมนูที่ เป็นที่รักของทุกๆคน เมนูในวันนี้ครับ หมูกรอบ Heat Wave
Crispy Pork
Crispy Pork Belly นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของหมูกรอบ Heat Wave กันเลยนะครับ อย่างแรกแน่นอนว่าเราจะใช้หมูสามชั้นนะครับ เราก็ซื้อหมูสามชั้นตามตลาดเนี่ยแหละ ซื้อมาแล้วคุณผู้ชมก็เอาแหนบอะดึงขนมันออกหน่อยนะ เพราะขนมันค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดเขาทำมาไม่สะอาด แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็น เกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับ ซึ่งหมูกรอบในวันนี้เนี่ยจะทำใน หม้ออบลมร้อนอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ทอดหมูกรอบ หมูกรอบนี้เราจะไม่ทอด ไม่มีน้ำมันเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันจากการทอดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราต้องต้มหมูสามชั้นเราให้สุกก่อน เราไปต้มหมูกันเลยนะครับ มา เราจะต้มหมูสามชั้นนะครับ ซึ่งหมูสามชั้นเนี่ย เราต้มโดยที่เราจะลงด้านหนังลงไปก่อนนะครับ ถามว่าต้มต้องต้มจนมันสุกไหม จริงๆแล้วมันอาจจะไม่จำเป็นต้องต้มจนสุกเข้าไปถึงแกนข้างในนะครับ เพียงแต่ว่าให้ด้านข้างนอกเนี่ยมันสุกหน่อยนะครับ ปล่อยมันทิ้งไว้ก่อน จริงๆแล้วโดยประมาณถ้าเกิดน้ำมันท่วมชิ้นแบบเนี้ยต้มประมาณสัก สิบห้า นาทีก็ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้สุก completely well done จากการต้มอยู่ดี ครับ หมูของเราที่ต้มไว้ได้แล้วนะครับ ก็เอาให้แค่สุกประมาณนึงพอนะคุณผู้ชม ก็จะได้หน้าตา เป็นประมาณแบบนี้นะครับ หนังหนึ่งมันก็จะค่อนข้าง โอเคดูดีขึ้นตึงขึ้นนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำกับหมูตัวนี้ไม่ให้หมูตัวนี้ หมูชิ้นนี้ <laughs> ก็คือว่า เหมือนสูตรในพันทิปทั่วไปเลย คุณต้องเอาส้อมจิ้มมัน เอาส้อมจิ้มเสร็จปุ๊บ เอาน้ำส้มสายชูทา พอน้ำส้มสายชูทาก็เอาเกลือโรยแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันแห้งนะครับ เรามาที่เขียงกัน มันจะมีอุปกรณ์ที่มันเป็นเครื่องจิ้มเนื้อ ถ้าเกิด คุณผู้ชมหาใช้ได้ก็ใช้อย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าไม่ ถ้าเกิดใครไม่มีก็เนี่ย ส้อมเนี่ยดีที่สุด ใช้ส้อมจิ้มมันลงไป ไอ้คำว่าจิ้มมันลงไปเนี่ย หมูสามชั้น สามชั้นคือชั้นหนัง ชั้นมัน แล้วก็ชั้นเนื้อเนาะ จิ้มลงไปให้มันลึกๆหน่อยนะครับ ให้มันทะลุชั้นหนังไปถึงชั้นมันนะ จิ้มไปเลย จะรู้สึกได้ว่าแบบค่อนข้าง ค่อนข้างตึงมืออยู่นะ เพราะว่าหนังมัน เริ่มตึงละ จิ้มมันไปเลยนะครับ จริงๆไม่ได้กลัวมันเจ็บนะครับแม่งร้อนไอ้เหี้ย
ไม่งั้นใช้มือจับไปแล้ว
ไม่งั้นกูใช้มือจับไปแล้วร้อนชิบหายคือการที่จิ้มหนังหมูเนี่ยเพื่อที่ว่าเวลาเราไปอบหรือไปทอดเนี่ยไอ้ที่มันฟูๆเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเกิดจากการจิ้มนะครับ พอเราจิ้มเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะเอาน้ำส้มสายชูทาแต่ทาเฉพาะด้านหนังนะครับเพราะว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยทำให้หนังเนี่ยมันตึงยิ่งกว่าเดิมนะครับ ใส่ หมูเราชิ้นแค่นี้เราใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับรสชาติอะไรว่าจะเออกลัวใส่ไปแล้วมันจะเปรี้ยวหรือเปล่ามันก็เปรี้ยวแค่ตรงนี้ครับพอเอาไปอบหรือเอาไปทอดเนี่ย กินออกมาไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเปรี้ยวหรือว่ามันมีรสชาติอะไรออกมานะครับ
ก็ไม่รู้เรื่อง
ใช่ไม่รู้เรื่องอยู่ดีพอเสร็จปุ๊บทาน้ำส้มสายชูไปสิ่งต่อไปที่เราจะทาคือทาเกลือนะครับทาด้านหนังก่อนแต่เกลือเนี่ยเราทาทั้งด้านหนังแล้วก็ทั้งด้านเนื้อด้วยนะครับเป็นการปรุงรสไปในตัวนะครับทาเกลือทาไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราต้องเอาไปปรุงรสเพิ่มอยู่ดีเราไม่อยากให้ หมูของเราเนี่ยมันเค็มมากนะครับสุดท้ายนี่คือต้องพักไว้ให้มันแห้งนะครับพอพักไว้ให้มันแห้งปุ๊บ เราก็จะ บั้งมันบั้งมันโดยการกรีดลงไปให้ถึงชั้นเนื้อหมูเลยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเอาไปอบเนี่ย มันจะได้ สุกแล้วก็ ขั้นตอนผึ่งไว้แห้งเนี่ยถ้าเกิดบั้งมันแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะออกมาไวขึ้นเนื้อข้างในมันก็จะแห้งมากขึ้นอบแล้วเนี่ยความแห้งมีผลต่อความกรอบของหนังนะครับที่จะอบนะครับแต่ว่าเราจะไม่รอนะครับเพราะเราทำไว้แล้วชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้คือเราทำขั้นตอนทุกอย่างเหมือนตัวนี้เลยแต่เราบั้งแล้วนะครับสังเกตว่าจะบั้งถึงชั้นเนื้อเลยนะครับซึ่ง ขั้นตอนต่อไปเนี่ยอันเนี้ยผึ่งไว้ให้แห้งแล้ว อันเนี้ย
เอาวางเอาวาง
เราไปลงเตาอบได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะอบอะไรยังไงบ้างนะครับขอเซตฉากแป๊บหนึ่งเราจะอบในหม้อลมร้อนนะครับซึ่งการอบของเราเราจะอบสองรอบ รอบที่หนึ่งเราจะอบเพื่อไล่ความชื้นออก ให้ความชื้นมันออกไปมากกว่าเดิมขึ้นนะครับ
ออกไป
เราจะอบที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ ในสำหรับรอบแรกนะครับตั้งไว้เลยครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาเจอกันอีกที รอบแรกเราติ้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดมาดูนิดนึงว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวหนังเนี่ย เริ่มจะพองขึ้นมานิดหนึ่งนี่คือการอบรอบแรกเพื่อที่เราจะ ไล่ความชื้นออกไปให้หมดนะครับทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาอบต่อรอบที่สองนะครับ ซึ่งรอบแรกเนี่ยเราใช้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมรอบที่สองเนี่ย เราเร่งไฟไปสองร้อยยี่สิบห้าได้เลยนะครับ อบต่อรอบสองเราใช้เวลาสี่สิบนาที สี่สิบห้าเลยใช้สี่สิบห้านาทีบิดเลย
ยาวไป
อ่ะ อีกสี่สิบห้านาทีเดี๋ยวมาใหม่อีกรอบนะครับ โอเคครับ ติ้งละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า หมูกรอบของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ สภาพนะครับ
อันนี้คือทิ้งไว้ให้เย็นหน่อยหนึ่งแล้วด้วยนะ
ใช่ จริงๆต้องทิ้งไว้ให้เย็นนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะหั่นไม่ได้นะครับ หั่นแล้วหนังมันจะแตกนะครับนะครับ เดี๋ยวเราออกมาดูกัน โอ้
ข้างล่างก่อน
โอ้ยใช้ได้เลยนะครับ จากที่เราบั้งไว้แล้วด้วยนะครับ ทีนี้ จริงๆ อี พี นี้เนี่ยจะทำหมูกรอบให้ดูเนาะ แล้วก็ อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นเมนูจากหมูกรอบด้วย แต่เราอ่ะจะหั่นอันเนี้ยออกมาให้ดูก่อนว่าสักชิ้นหนึ่งก่อน ว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง
แล้วก็ หมูกรอบที่เรียวคืออะไร อ่ะ
มา หั่นสักชิ้นหนึ่งนะครับ
โอ้เสียงกรอบจริงนะ
ให้ดูข้างในนะครับ โอ้จะเห็นว่า หนังก็กรอบนะครับ ไขมันก็ออกไปเยอะนะครับ ส่วนเนื้อไม่แข็ง ไม่เหมือนหมูกรอบที่เราไปกินกันตามแบบพวกร้านตามสั่งนะครับ
ไม่อมน้ำมันนะไขมันที่เห็นเป็นไขมัน
ไม่อมน้ำมัน เป็นไขมันลีนๆเลยนะฮะ
โอ้โหล้วนๆ
ซึ่งไขมันอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ
อันที่เป็นน้ำมันอยู่ในนู้นหมดแล้ว
นี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาสับชิมกันสักท่อนหนึ่งนะครับ ท่อนนี้เดี๋ยวเราจะเอาไว้ทำเมนูใน อี พี ต่อไปนะครับ หมูกรอบนะครับ ควรจะสับนะครับ หั่นจะไม่เข้านะครับ เพราะหั่นคุณจะต้องเถือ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 อยู่นั่นแหละครับ ฉะนั้นเวลาไปกินหมูกรอบจะเห็นว่าเขาจะสับกัน
เป็นโต้ครับ
ใช้อิโต้สับนะครับ
เล็งให้ดีแล้วก็เปาะ
เล็ง แล้วก็เข้านิ้ว
ได้เปาะ
มาหนึ่งชิ้นนะครับ มาชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับ ขออนุญาตมือได้ไหมฮะ ตากล้องครับ ตากล้องเชิญชิมนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ โฟกัสไหมเอ่ย
โฟกัสโฟกัส
โอเค ตากล้องชิมนะครับ ขอเสียงด้วยนะครับ
ต้องเสียงด้วย
<laughs> แต่เสียงน่าจะเข้าอยู่แล้ว อันนี้เป็น
เฮ้ยดีไม่มันเกินไป
ในส่วนของส่วนหนังนะครับ อยากจะรู้ react ส่วนหนัง กรอบไหมฮะ
กรอบนะ
ฉะนั้น ไอหมูกรอบที่ทำจากหม้ออบลมร้อนเนี่ย มันก็สามารถกรอบได้เทียบเท่ากันกับที่เอาไปทอดนะครับ
แต่โอเคถ้าเอาไปทอดอีกทีหนึ่งเอาไปผัดอีกทีหนึ่งน่าจะอร่อยกว่านี้ตอนนี้ก็มันเป็นยังหมูกรอบไปเลย
ใช่
มันยังไม่เป็นมันยังไม่ถูกปรุงรสด้วยอะไร
อืม ฟังจากเสียงนี่เข้าไมค์นะครับ อืม ขออนุญาตปิด อี พี แบบนี้นะครับ เพราะว่า อี พี หน้าเราจะเอาหมูกรอบของเราเนี่ย มาปรุงอาหารกันนะครับ
Hello, niece and nephew. See you again. Today, Uncle Roger gonna taste the crispy pork made by my friend.